สบายดีทุกคน สบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องบ่าว เตชิน วันนี้ก็ออกมาสวนอีกแหละ เมื่อวานเห็นแบ้เข้าสวน สิไป ตอกอันบอนแบ้เขาค่ะ ไปค้างแบ้ไว้ไหม ไปตอกก่อนจังสิเข้าไปสวน คันมีแบ้อยู่มันจับเลย จับไปเรียกค่าไถ่ <laughs> ไปไป หลังมันนี่ยันมันมาดอกไป ถือน้ำ หิ้วน้ำมาห่อแล้วกัน ไปน้องใบมอน ไปตะเกาะ
สิฮอดเหรอ ฮอดบ่อนแบเขา เลย บ่อนแม่เขาอัน
นี่บอลแบ้เขา คนเขาบ่แม่นแบ้เขา ยันก็เจ้าใส่เข้าไปใส่เอาอันหนู <coughs> หนูกินมันอยู่ในสวนอ่ะ หลายๆหนึ่ง เขาบอกเขาเจ้าบอกอันนั้นค่ะ
แล้วก็เจ้าอัน ออกมาแล้วก็เจ้าหันลืมอัดซะ
อืม
เข้าไปเลยแบเขา
เขาก็จะไปตอกนี่แหละ ตอกตายหรอแบ้
แบออกบ่ได้แบบนี้กะ <laughs> ห้องก็เจ้าบ่ฮู้จักอันทางเขาเลยก็เจ้ามาเข้าทางนี้
บอกคันเขาไปก็อัดดีๆเห่าใส่อยู่ แม่จะได้ว่าสิเจ็บเถอะ
คุณถึงคุณ คันแบะอยู่ไหนแบะก็เซ็ตอยู่ไหนพู้นแหละ
จับเรียกค่าไทย
<laughs> นะ
เขาไป
ตะปูดอนนี่แหละบัดนี้
ว่าโดนที่ตากองเด้อ
<laughs> อุ้ยตอกคันกระสัน ตีพันยาว <laughs> ลักหัว ตอกเลยเพราะว่า แบเข้าไปเมื่อวาน มันนี้มาตอกเล็กตะปูใส่ ขันแบอยู่ไหนนะก็ เซ็ตและใบ
ดึงมาเลย
บ่แม่นสิจับมาเรียกค่าไถ่ซื่อๆเด้อ จับมาต้มกินได้
ต้มแบะวะ
<laughs>
โอ้ยน้องมันสิกินแบะ กินโลด
กินโลดไผบอกให้มากินมัน
นั่งมา
<laughs>
ได้ละไม่ใช่ ทำกันมา โอ้ต้องเอาเล็กเลือก
ไปตามมันสิเข้าได้แท้
ทำนี่ก็อยู่แล้วได้
ดิสวนมันกะโห ทางผู้ พูน ท่วมหัวแถวพูนนะ ท่วมหัวเลยทางไหน ตกแล้วเลยกันสอดไม้พร้อม
กัน ยอดล้นทางนี้ปะ
มันม่นทั้งลุ่มเลย
แล้วแล้ว ที่ได้กลับ
กลับไปใช่ไหมนี่
เมื่อก็ ของเอามาต่ออัน
<laughs>
กันแบะ
ตอกอันนี้แล้วก็เข้าไปในสวน
ไปเลย เขาสิเข้าไป พูดเอามันเขาปูว่าคือบอกเอามันมานึ่งเหรอหัวเป็นไง
ขุดเอาเบิดอันจักกกหนึ่งนี่นะ ลำมันกลับไปไหวอยู่คืน
เอาละหัวเลือกเอาหัวใหญ่
<laughs> มันก็ท่วมหัวอยู่ทางไหน แถวพูนะ ทางไหนนั่นกกมันสูงมาสูง แต่ก็ลำใหญ่พร้อม แต่ก็ทางพุ่นแน่ แถวนี้ก็ตายน้ำมันอันนั้นบวมน้ำ เข้าไว้แล้วมันสิเข้าไป ก้นเอามันเมื่อนึ่งกิน
หัวเห็นก้นเอามันเราเห็นแบบมันหัวยัง
นึ่งอัน นึ่งใส่ยังแน่แม่นึ่งมืออึแน่บอก
โอ้ นึ่งแต่มันนั่นแหละนึ่งแล้วก็สูตรข้าวสิ
โอ้ย
หัวใหญ่เลย เป็นหัวแบบ
นี่เด้
บ่ได้เบิ่งคนเบิ่งซื่อ
ก้นเบิ่งอัน
ในห้องอาจารย์
ตัวนี้ก็ มันบ่อยากง่ายไปได้
ไป หัวเน่า
เอ้า
เน่าเน่า
เน่า
ว้าดกอยู่
<coughs>
หักเน่าพี่น้องเอ้ย
เน่าซ้ำ
ไม่เห็น
มันอันนั้นแต่เฮิงแล้วมันเน่าเลย
ได้แต่ลำมันบวมน้ำ
มันรวมน้ำแล้วหัวมันเน่า บอลนี่
ดก
แถวนี้ได้งาม
มันนะดก
แถวนี้งามแถวนี้ โอ้ย ล่มออกมานอกพี่กบมันกะ
เป็นสี
เด่น ฝนขึ้นมา น่ะ
มามาโอเค
นี่ ตัวนี้ดำแง่งตัวตัวเมื่อวานนี่ หัวมันคือบ่เห็นเนาะ
นี่หัว
หัวมันก็บ่ได้อันใหญ่ปานใดเนาะ
นี่หัว ป้าเอาหัวนี่บอก
ว้าฝุ่น
มันจะบ่ซับตัวนี้เด้งมา ที
เฮ้ย มันอยู่ทางลุ่ม หัวเป็นไงหัวสำคัญนี่ ว้า
มันจริงเลย
เน่าอยากเน่าเลย
เน่า หัวเป็นไง เน่าจริง
ใหญ่เติบ
ถูกปลาถูก พี่เป็นติ่งไปพี่
พี่ อยู่ทางไหน
นี่ดินี่ อันนี้ก็ง่ายค่ะ
ดูมันกระเดินมัน
ทำไว้ทำไว้
ดินมันซุ่ม มันก็เลยอยากเน่า
ไม่เห็นอยู่ มันบวม ข้างในให้ชีบวม
เด่นนี่หัวตัวนี้แม่
ค่อยไปกดมาทาง
แม่นี่นี่นี่ คือว่าหัวเป็นไงตัวนี้
ง่ายคือกัน
นี่นี่ แถวนี้ก็แม่
นี่ก็ง่าย ป้าหัวจิ๋มจิ๋ม
<laughs> อย่ากลเอาตัวนี้ค่ะว่าไปชับเอาตัวนั้น
ป้าบัญญัติกลไหนที่เอา เบอร์ที่เอาคนไหน
ถอนเอาแบบอัน อันนั้นนะ เอาเอาอันงัดมาโลด
ไม่ครับ
อันงัดดิ เอางัดขึ้นงัดขึ้น โตแบบอัน อีพ่อเสื่อนให้พ่อเท้าหันเด
อืม
แบบอันงัดตัวนั้นแล้ว มันง่าย
นี่
หัวเป็นง่ายตัวนี้อะ
ตัวนี้ก็ง่ายมันหักซ้ำ
มันสั้นอยู่ของมันตุ้ยได้
เห็นไหม
มันบ่ตุ้ยไปใช้ลำมันก็บอกงั้นตุ้ยตุ้ยนึง ซ้ำหมดแค่นเหรอ
ได้หัวมันขยะอยู่ ในหัวมัน แม่นเบิด
ทางนั้นมันสิบ่นั่น
โคตรแหงกับยันซับ
ทางนั้นมันสิบ่มี
นี่ดิ หัวมัน
หัวมัน
ปลา
แถวนั้นมันบ่อยากมีทางนั้น
บ่ร้ายร้าย บ่ว่าสิชับมันหน่อย ผมไว้ก่อน
ได้แล้วสองหัว
พอบ่
คือว่าอีปูเราเว้าอยากกินนึ่งหมักงื้อฮะ
ตัวนั้นตัวนี้ หัวใหญ่ๆ นี่ก็หัวใหญ่ด้วย
ใหญ่บ่
อ่ะ
อ้าวไปซับหัวมัน
โอ้ สองหัวสามหัวซ้อนๆกัน
พูด
แม่นี่
หัวสอนๆ
เดี๋ยวสินะ
มันติดติดกระโดดหัวมัน
แม่น
จะก้นเอาหัวหนึ่งหัวไปซับหัวหนึ่ง
มันหกเดือน
ไก่กัน
นี่นี่
หกเดือน
ป้านี่เฮ้ย
ตัวกระเจ้าก้นคายนั่น
ป้านี่
ตัวสิบสองเดือนนั่นมันจอยก็นี่อีก
แม่นะ
อืมอันนี้มันคือว่าบักใหญ่ๆนะ
นี่เบิ่งนี่ หัวมันนะพี่
วางฮะเราไปก้นมัน
หนึ่งสองสามสี่บกล้ากดหลงลาย
<laughs>
ก้นเบิ่ง
มันหกเดือน หัวบักใหญ่
ไปเอาตัวไหนอีกบ่ กองไว้นี่
ตัวบอลห่มๆตัวเขามาเมื่อวาน
ปะ ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อุ้ยบุปลาหญ้าไปอีก ทางไหนหู
หนูกินบางนั่น บ่ได้หยัง
หนูมันกิน
โอ้
หัวมันนั่นน่ะ
แม่น
ระวังซับเด้อ
หัวบ่ใหญ่ไปได้ ทางมันตายได้นี่
มันบวม
เฮ้ยหัวนะหนูขวัด หนูร้ายนี่
นึกว่ามัน
นี่ขวัดกินหัวเบิด หนู
หนูได้ใส่กับเอาฮะ คือพ่อไปใส่กับ
มันได้ไหน หัวมันก็เน่า
เน่าหมดเลยนี่ มันกินแล้วมันเน่า
อืม ร้ายดิหนู
นี่แถวนี่ก็อัน กกมันมันเสียราย มันแตกเหือบเบิดด้วย
เน่า
มันเน่าไปนำ น้ำมันเน่าน้ำแรง ของอันนะ หนูก็กิน น้ำมันก็อยากบวมแน่
มันบวมน้ำ
แถวนี้มันบวมมันไหน
วันนี้เพิ่มหวานเบิ้ง ต้น
ได้นี่นี่ แตกเหือบเลยนี่ อุ้ยหอดหัวมันเลย
ปลา
<laughs> ระวังซับหัวมันเด้อ
นี่เด้นี่หัวมัน
ว้ายขยะ ใช้เบิ่ง
นี่เด้
นี่
ก้นจะว่าหนูสิมากินห้องหา หาก้น ไปก้นบนดินฉายพุ่นละ
มันจะง่าย เด้แถวนี่ก็แตกเหิบนี่แม่นี่
หัวใหญ่ไปเลย
แตกเหิบบักยาวๆหนึ่ง
นี่นี่คือกัน
นั่นนั่น แตกเหิบคือลายบอล
อ่าตัวนี้คือแต่เหือกใหญ่
กวางแตกเหิบ
หัวใหญ่ดิ
คือว่าลำน้อยๆนั่นเงิน มันแตกเหิบบักใหญ่
หัวบักใหญ่ ป้าแถวนี้
อืม หัวมัน
นี่ แต่สองอันเนาะ หอดยามก้นในไหวเถิด อย่ามาก้นยันนู้กินบด
หอเดือนสิบสองมันแห้งใหญ่แล้วเนาะ
ไปเถอะ อืมไป
โหด มืด อยู่ทางในนี่มันห่ม โอ้ย ก้นเอามันได้เลยกัน
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสิเหมือแล้ว
จิเหมือแล้ว
กลับก่อน ค่ำแล้วไป เมื่อ พี่น้องมาฮอนนี่สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ่อๆกันคลิปต่อไปพาก็ไลค์ก็แชร์ กดติดตามช่องบ่าว เตชินนะเด้อพี่น้องสบายดี